น้องหมูเด้งนี่อายุเท่าไหร่ครับ
เก้าขวบครับ
อายุเก้าขวบนะครับแต่มีวิบาก <laughs> ตัวนี้เป็นยี่ห้ออะไรครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันมันเป็นยี่ห้ออะไรครับ มันเป็นรถจีนครับ
เป็นรถจีนใช่ไหมครับ
Two thousand years later.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง SaBoDoHoo Light Audio นะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมจะมา อ่า วันนี้ผมเปิดคอนเทนต์ด้วยกันมารีวิวเจ้ารถวิบากนะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่นี่ก็จะเป็นที่ อ่า เมืองโบราณอู่ทองนะครับ ก็อยู่ในอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับ
Okay.
ก็เกี่ยวกับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะมารีวิว อ่า เจ้ารถมอเตอร์ไซค์วิบากจิ๋วของน้อง ชื่อน้องอะไรครับ
หมูเด้งครับ
น้องอะไรนะครับ
หมูเด้งครับ
น้องหมูเด้งนะครับ ก็ น้องหมูเด้งนี่อายุเท่าไหร่ครับ
เก้าขวบครับ
อายุเก้าขวบนะครับแต่มีวิบาก
Oh my god.
เก้าขวบนะครับแต่มีวิบากนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรามา มาสอบถามนะครับ แล้วก็มารีวิวนะครับอ่าเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของน้องนะครับ แล้วก็เจ้ารถวิบากนะครับ ก็ว่าได้มายังไงนะครับ แล้วก็
Okay.
ใครเป็นเจ้าของหรือน้องเองหรือใครอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ไปครับ ครับ อ่า โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวให้น้องหมูเด้งแนะนำตัวกันครับ
ไม่พูดเลย
ชื่อน้องอะไรครับ
หมูเด้งครับ
น้องหมูเด้งนะครับ เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
เดี๋ยวได้ผู้ทางหูทองครับ
ยอเซฟอุปถัมภ์อูทองนะครับ ก็ อายุเท่าไหร่ครับ
เก้าขวบครับ
อายุเก้าขวบนะครับ ก็ อันนี้ อันนี้มอไซค์นี้ยังไงครับ ได้มายังไงฮะ
แม่ซื้อให้ครับ
แม่ซื้อให้ราคาเท่าไหร่ครับ
Okay.
สองหมื่นแปดห้าร้อยรวมค่าส่งครับ
ราคาสองหมื่นแปดเท่าไหร่นะ
สองหมื่นแปดห้าร้อยรวมค่าส่งครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อยรวมค่าส่ง ก็แสดงว่าสั่งจาก จากในอินเทอร์เน็ต
ไม่ครับ สั่งจากร้านเลยแล้วเขาก็มาส่ง
อ๋อ สั่งจากร้านใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้ออะไรครับ
ผมไม่รู้ มันเป็นยี่ห้ออะไรครับ มันเป็นรถจีนครับ
เป็นรถจีนใช่ไหมครับ เป็นรถจีนใช่ไหมแล้วก็ซื้อมาได้ประมาณกี่วันแล้วครับ
ประมาณ สี่ห้าวันครับ
สี่ห้าวัน แล้วการใช้รถเนี่ย เราเคยขับ อย่างเงี้ย เราเคยขับ เราคิดว่าเราขับได้ชิน ชินแล้วปลอดภัย ยังไงคือเราก็ต้องมีหมวก safety ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะ ทีนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าพ่อเขาก็ไม่อยากจะออกกล้อง <laughs> เดี๋ยวค่อยออกกล้อง เดี๋ยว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 อันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็จะเดี๋ยวผมจะจะรีวิวเจ้าตัว เค แอล เอ็กซ์ ใช่ไหม คาวานะครับ จะเป็นคาวาแล้วก็ แล้วก็ตัว Honda อ่า C ซี อาร์ เอฟ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวรวมๆกันเลย เดี๋ยวรอก็คือพูดง่ายๆว่ารอเจ้า Honda ก่อนนะครับ แล้วค่อยมารีวิวทีเดียว ก็วันนี้คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ารถวิบากของน้องหมูเด้งนี่แหละครับ อ่ะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมยังไงผมขอชมน้องหมูเด้งหน่อยแล้วกัน ในการขับนะครับ โอเคนะครับ ได้ไหมครับ ยกนิ้วโป้งให้หน่อยครับ พร้อมไหมฮะ พร้อมดังๆหน่อย
ครับ
อ่า โอเค <laughs> โอเคครับ เออประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น พอพอ ประมาณนี้โอเค เออเนี่ยสวยสวยเออเนี่ยสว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 ยมา ก่อนเราจะจบท้ายคลิปนะครับ ข้อฟังท้อ burn สักหน่อยสิ burn ท้อ รถตัดอะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายกล้องครับ